เฮ้ย มึงจำได้ไหมที่มึงถามกูว่ากูชอบแพรหรือเปล่า เออ กูชอบแพร
ฮะ มึงว่าไงนะไอ้ฟุก แล้วมึงมาบอกกูทำไม
มึงเปลี่ยนไอ้ปอได้อะ ไอ้ปอมาเล่าให้กูฟังแล้วนะ ที่มันไปสารภาพรักกับรถอะ กูไม่คิดนะเว้ย ว่าไอ้ปอมันจะมีความกล้าขนาดนั้น แล้วที่กูมาบอกมึงวันนี้ ก็เพราะกูเองก็อยากมีความกล้าแบบนั้นเหมือนกัน กูไม่เคยอยากจะเป็นเพื่อนกับมึงเลยนะเว้ย แต่ วันนี้กูยอมรับมึง ต่อจากนี้ไปมีเรื่องอะไรบอกกูได้เลยนะเว้ย
ได้ งั้นกูมีเรื่องหนึ่งจะบอกมึง แต่มึงห้ามโกรธกูนะ
อะไรอะ
กูยังไม่ได้ล้างมือ
เชี่ย อ๋อ โอ้โห
เหี้ย
โอ้ยมึงถอย โอ้ย ไอ้เหี้ย เขาหลับกัน
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ